สวัสดีค่ะ อาจารย์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรศิลป์ศรีเผือก สังกัดสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ มทรศรีวิชัยค่ะ อาจารย์นะคะเป็นนักโรคพืชค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับการป้องกันกำจัดโรคพืชโดยเน้นชีววิธีค่ะ โดยใช้ biocontrol ค่ะ อาจารย์รับผิดชอบในส่วนของกิจกรรมที่สองนะคะนวัตกรรมการใช้จุลินทรีย์ปฏิปักษ์เพื่อการควบคุมโรคของพริกไทยค่ะสำหรับปัญหาสำคัญของการผลิตพริกไทยนะคะของเกษตรกรปัญหาอันดับแรกเลยก็คือปัญหาการเกิดโรคพืชนะคะ โดยเฉพาะโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรานะคะโรคที่สำคัญที่เกษตรกรเป็นกังวลก็คือโรครากและโคนเน่านะคะ ที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าค่ะ ตัวนี้สร้างความเสียหายแล้วก็ระบาดอย่างรุนแรงค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเชื้อราที่สร้างความเสียหายเข้าทำลายใบแล้วก็เถาพริกนะคะ ก็จะเป็นเชื้อราที่ทำให้เกิดอาการแอนแทรคโนสนะคะ ที่เกิดจากเชื้อคอเลคโตติกัม รวมถึงโรคใบจุดต่างๆนะคะ ที่เกิดจากเชื้อเซอร์คอสปอรานะคะเคอร์ลาเรีย เหล่านี้สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรค่ะ โดยทั่วไปนะคะในการป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยเกษตรกรสามารถกระทำได้หลายๆวิธีรวมกันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในสภาวะปัจจุบันเกษตรกรเนี่ยนิยมหันมาใช้วิธีการทางชีววิธีมากยิ่งขึ้นนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกใช้จุลินทรีย์ปฏิปักษ์ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรานะคะ แล้วก็แบคทีเรียเพื่อช่วยลดนะคะความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะเป็นเชื้อราที่เกษตรกรทั่วไปนิยมนำมาผลิตเองนะคะ เนื่องจากมีขั้นตอนที่ง่ายนะคะไม่ซับซ้อน แล้วก็มีประสิทธิภาพดีสามารถที่จะควบคุมโรคพืชได้หลายๆชนิดค่ะสำหรับวิธีการเตรียมหัวเชื้อสดไตรโคเดอร์มาเพื่อใช้ของเกษตรกรเองนะคะ มีกรรมวิธีที่ไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องใช้นะคะ ก็มีหม้อหุงข้าวนะคะ มีข้าวสารนะคะ มีหัวเชื้อนะคะ จะเป็นหัวเชื้อสดก็ได้ เป็นหัวเชื้อแห้งก็ได้นะคะ ยางรัดนะคะ เข็มหมุด แล้วก็ถุงพลาสติกทนร้อนขนาด แปดคูณสิบสอง นิ้วค่ะสำหรับขั้นตอนนะคะ หลักสำคัญก็คือการหุงข้าวนะคะ ให้สุกกำลังดีค่ะ อย่าให้เปียกหรือว่าแห้งจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ตักข้าวนะคะ ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ขณะที่ยังร้อนใส่ในถุงพลาสติกนะคะ หลังจากนั้นก็รีดเอาอากาศออก วางทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ รอให้เขาเย็น หลังจากนั้นเราก็เหยาะเชื้อนะคะ ถ้าเป็นเชื้อแห้งเนี่ยเหยาะประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ถ้าเป็นเชื้อสดก็เหยาะประมาณอ่า สามถึงสี่ ครั้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ยางรัด แล้วก็เจาะด้วยเข็มหมุดนะคะ ใต้ยางรัดประมาณ สาม สิบถึงสี่สิบ รูนะคะ เพื่อเป็นการระบายอากาศ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็วางไว้ในห้องที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ แล้วก็ไม่มีกลุ่มของแมลงศัตรูเข้าทำลายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องวางไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทค่ะ หลังจากเราทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เราก็จะเจอเส้นใยของเชื้อราค่ะ มันจะเจริญปกคลุมผิวข้าว หลังจากนั้นวางต่อไปประมาณ เจ็ด วันนะคะเราจะเจอว่าผงสปอร์ของเชื้อรานะคะ จะปกคลุมผิวของเมล็ดข้าวนะคะ ซึ่งถึงตรงนี้แล้วเราสามารถนำเชื้อไปใช้ได้โดยตรงค่ะ เชื้อแห้งนะคะ จะอยู่ในลักษณะของผงเชื้อนะคะ ผงเชื้อแบบแห้งนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้นานหลายๆปีนะคะ ส่วนเชื้อสดนะคะ เชื้อสดก็เป็นการขยายหัวเชื้อนะคะ จากหัวเชื้อสดแบบนี้นะคะ เราทำให้สะอาดโดยผ่านกระบวนการในห้องปฏิบัติการนะคะข้อดีของเชื้อสดก็คือสามารถแยกเชื้อหรือว่าเลี้ยงเชื้อให้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ข้อจำกัดของเขาคือเขาสามารถเก็บได้ไม่นานค่ะ ประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ ประสิทธิภาพของเขาก็จะลดลงค่ะ สำหรับการนำเชื้อไตรโคเดอร์มาไปใช้นะคะ มีวิธีการหลากหลายขึ้นอยู่กับความเหมาะสมหรือว่าการนำไปใช้งานต่างๆนะคะ การใช้เชื้อสดนะคะ เชื้อสดไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราสามารถที่จะละลายน้ำอัตราส่วนนะคะ เชื้อสดแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเชื้อสดประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ต่อน้ำ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะคะ ผสมคลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ ไปฉีดพ่นบริเวณทรงพุ่มของพืชผักที่เราต้องการป้องกันแล้วก็กำจัดโรคนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราสามารถประยุกต์ใช้ เชื้อสดไตรโคเดอร์มานะคะ ในการที่จะเอาผสมเอาไปผสมในกองปุ๋ยหมักนะคะ ในงานวิจัยของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะเอาเชื้อสดไตรโคเดอร์มานะคะ ไปผสมในกองปุ๋ยหมักที่ผลิตจากก้อนเชื้อเห็ดนะคะ เราจะใช้สูตรเข้มข้นนะคะ ใส่ลงไปหวังผลที่ว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาเข้าไปอยู่ในกองปุ๋ยหมัก เมื่อเรานำไปใช้แล้วมันสามารถที่จะมีที่อยู่ สามารถที่จะป้องกันกำจัดโรคพืชในระยะยาวได้ค่ะ อีกทั้งยังเป็นการช่วยปรับโครงสร้างของดินให้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับวิธีการในการทำปุ๋ยหมักจากก้อนเชื้อเห็ดนะคะ อย่างแรกเลยที่เราเลือกปุ๋ยหมักผลิตปุ๋ยหมักจากก้อนเชื้อเห็ด เพราะว่าก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเป็นวัสดุที่เหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะศึกษาเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็พบว่าเขามีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างที่สูงนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วก็การที่เราผสมเชื้อสดลงไปนะคะ ก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการที่พืชนำไปใช้ โดยกรรมวิธีในการทำนะคะ ก็คือเราคัดเลือกก้อนเชื้อเห็ดนะคะ ที่ผ่านการเพาะเห็ดมาแล้วนะคะจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผสมมูลสัตว์นะคะ ของอาจารย์เนี่ยก็จะใช้เป็นมูลโค ยี่สิบ กิโลกรัม ผสมด้วยพอดอนะคะ เป็นพอดอหนึ่งอัตรา สิบ กรัมนะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือจะใช้เป็น อี เอ็ม ก็ได้นะคะ หัวเชื้อ อี เอ็ม อัตรา สิบ ซีซี นะคะ ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะคะ ผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ ในกระบวนการหมักเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้กระบวนการหมักเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรับความชื้นให้ได้ประมาณ ห หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราก็คลุมไว้นะคะ ระยะเวลากระบวนการหมักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ เมื่อกองปุ๋ยหมักเราเริ่มเย็นลงนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้แล้วเนี่ยเราก็ละลายเชื้อสดของเรานะคะ อาจารย์ใช้เข้มข้นเลยค่ะ สอง กิโลกรัมต่อน้ำประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะ อย่างไรก็ตามความชื้นที่เราปรับนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับปุ๋ยหมักของเราด้วยนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีค่ะสำหรับการนำปุ๋ยหมักผสมหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาแบบเข้มข้นนำไปใช้นะคะก็ทำได้หลายวิธีเช่นกันนะคะ อาจจะเอาไปใช้ในการรองก้นหลุมนะคะ ก่อนปลูกพริกไทยใช้อัตรา สองร้อย กรัมต่อต้นต่อหลุม หลังจากนั้นแล้วทุกๆสองเดือนเราก็ใช้ปุ๋ยหมักของเราอะค่ะ ใส่ไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุลงไปในดินค่ะ หรืออาจจะใช้ไปเป็นส่วนประกอบของวัสดุเพาะสำหรับเตรียมในแปลงพริกไทยค่ะก็จะได้เป็นการป้องกันกำจัดตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะ วิธีการตรวจสอบการเข้าทำลายของเชื้อสาเหตุโรคพืชนะคะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะ เชื้อสาเหตุโรคจะเข้าทำลายเมื่อสิ่งแวดล้อมมีความเหมาะสม เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงฤดูฝนนะคะ ให้เกษตรกรหมั่นตรวจตรานะคะใบพืชที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองนะคะ มีลักษณะเหี่ยว อาจจะเกิดจากการเข้าทำลายของเชื้อสาเหตุในดิน ถ้าหากว่ามีการร่วงหล่นของเศษ อาจจะเป็นใบพริกไทยหรือว่าเถาพริกไทยนะคะ จะแนะนำเลยค่ะว่าให้รีบเก็บเอาออกไปจากแปลง เพื่อเป็นการลดการสะสมการเกิดโรคในดินได้ค่ะ ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากตัวเชื้อโรคเองแล้วนะคะ สิ่งแวดล้อมในแปลงปลูก ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชนะคะ ความสะอาดภายในแปลงปลูก หรือว่าการจัดการธาตุอาหารในดินนะคะ ก็มีส่วนสัมพันธ์กันที่จะทำให้การเกิดโรคในแปลงเนี่ยเกิดขึ้นมากหรือว่าน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะคะ การจัดการแบบบูรณาการภายในแปลงปลูกนะคะ จะช่วยทำให้การเกิดโรคเกิดขึ้นน้อยลงค่ะ